สวัสดีครับ EarthZah ST นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Starseed Asnia Trigger นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับระบบของเหรียญตานะครับ ที่เราเอาไว้ใช้ในการใส่ให้ตัวละครหรือว่าเป็นการเพิ่ม status ให้กับตัวละครนะครับ หน้าตานะครับมันจะเป็นประมาณนี้ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ที่เขียนว่าเหรียญตานะครับนี่เลยนะครับเหรียญตาพวกนี้จะเพิ่ม stat ต่างๆนะครับ ทั้งพลังโจมตี ความเร็วโจมตีหลบหลีก def การสกัดกั้นนะครับ ซึ่งเราจะได้ตรงนี้มานะ เราต้องเข้าไปเรียน Academy หรือว่าเป็นการลงเรียนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เหรียญตาตรงนี้มานะ ซึ่งก็จะมีหลายระดับตั้งแต่ตัวของเนี่ยครับ เอส อาร์ ถึงพวก แอล อาร์ เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ Asnia หรือว่าตรงฐานนะครับที่เราอัพนั่นเองนะครับ เปิดเข้ามานะครับ หน้าตาก็จะอยู่นี่เลยที่จะเป็นตึกสูงๆนะครับ Academy เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดแค่นี้นะ ส่วนในคลาสอื่นยังไม่ได้เปิดนะครับ เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ เราวิธีการที่เราจะอัพเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเราอยากอัพตัวอะไรก็แค่กดเข้าไปเลือกนะครับ แล้วก็เลือกลงทะเบียนเรียนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะใช้เจ้าตัวของ ticket หรือว่าตั๋วลงทะเบียนเรียนตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดก่อนนะครับว่าตัวละครประเภทแต่ละประเภทเนี่ยเราจะอัพไปในทิศทางใดนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นตัวละครที่สายโจมตีนะครับ อย่างเช่นเฟย่านะครับ จะเน้นไปเรื่องของค่า เอ ที เค นะครับกับ เอ ที เค เอส พี ดี ก็คือเป็นพลังโจมตีกับความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะครับ ก็ที่ผมเลือกตรงนี้ก็เพื่อที่แบบมันช่วยในเรื่องของ damage ได้ไว แล้วก็ทำให้เกรด ulti เนี่ยมันไวด้วยนะครับ เพราะว่าในเกรด ulti เนี่ยมันจะเพิ่มตามจำนวนการโจมตีเนาะก็จะได้ ulti ไวๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นสายของตัวตีไกลแล้วก็สาย support นะครับที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยผมจะแนะนำให้เป็น เอ ที เค กับ เอ ที เค เอส พี ดี นะครับ ส่วนแทงด้านหน้านะครับ ผมแนะนำเป็น สอง แบบนะครับเพื่อนๆก็จะมีหลบหลีกนะครับกับเลือดนะครับ หรือว่า def นั่นเองนะ ซึ่งตัวละครนอกจากแทงเนี่ยในตำแหน่งของตัวละครที่จู่โจมเนี่ยก็สามารถใช้ได้กันนะครับ อย่างเช่นนี่ครับ น้องยูนะเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะ ก็มันจะเพิ่มโอกาสที่ตัวละครที่จู่โจมเนี่ยมันหลบแล้วก็เพื่อมันจะไม่ได้โดน damage จะได้ไม่ตายก่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆเลยคือยูนะมันมันบางนะครับ ยกตัวอย่างเลยมันบางนะครับ ถ้าเกิดเรามีพวกค่าหลบหลีกให้เขาเนี่ยเราอาจจะไม่ตายนะครับ อาจจะมีการหลบก่อนแล้วมีโอกาสที่เราจะได้ใช้ skill เนี่ยที่จะดูดเลือดได้นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะ น่าจะเข้าใจคร่าวๆแล้วเนาะนะครับผมก็มาดูอย่างที่เฟย่าผมก่อนนะ เฟย่าเนี่ยผมทำเป็นนี่ครับ แอล อาร์ นะครับ ได้ แอล อาร์ นะ ก็จะเป็น speed นะครับ โจมตีเร็วนั่นแหละนะครับ ความเร็วในการโจมตีเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ อืมอันนี้ก็เป็นตัวตีไกลเนาะรวมถึงแพทริเซียนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวแท้งด้านหน้าเนี่ยตอนนี้ผมมีแอมโบเซียนะครับก็ผมใช้เป็นหลบหลีกนะครับกับเลือดนะถ้าเกิดมีหลบหลีกหมดก็ได้นะแต่ก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบไหนแต่ก็ที่แนะนำก็จะเป็นหลบหลีกกับพวกเลือดพวกเดฟอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสายแท้งด้านหน้านะครับ รวมถึงนะครับสายสนับสนุนนะครับอย่างเจ้าตัวของอ่า ตัวอะไรเลล่าเลเล่ ตัวเซเล่หรือเปล่าเออนี่ไงชาเล่นะครับตัวนี้ผมก็เน้นไปเรื่องของ speed ในการโจมตีนะครับเพื่อที่จะเก็บ ulti ไวๆนะครับเอาไว้ใช้ด้วยนะครับอืม นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับสักหนึ่งตัวละครเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะว่า มันมีรูปแบบยังไงนะครับ อืมเอาเป็นแท้งแล้วกันเนาะแท้งดีไหม นะครับแท้ง แท้งตัวนี้ไหมนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ดี แท้งแล้วกันเนาะนะครับแท้ง อย่างเช่นสายแท้งนะครับก็ที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นหลบหลีกกับ เอช พี ใช่ไหมทุกคนตรงนี้นะครับ อืม เราสามารถที่จะเลือกเรียนนะครับทั้งหมดได้เลยนะทั้งสามอันได้เลยนะนะครับแต่ว่า ค่าที่มันโอกาสที่เราจะได้แบบ stack ที่มันสูงๆอ่ะมันจะลดลงนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมโอกาสที่เราจะได้รับนะครับระดับสูงเนี่ยมันจะลดลงทุกครั้งที่เราเข้าคลาสเดิมนะครับก็อันนี้มันไม่แน่นะเพราะว่าเวลาผมทำไปแล้วแล้วผมแบบรีใหม่อีกรอบหนึ่งมันได้ค่าเยอะเดิมเยอะกว่าเดิมก็มีนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับสำหรับตัวนี้นะก็จะเป็นสายแทงก็จะเน้นในเรื่องของ เอช พี กับหลบหลีกนะครับที่ผมใช้เนาะกดเข้ามานะครับจากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกตัวละครนะครับเข้าไปด้วยอีกห้าตัวนะครับเหมือนเป็นเพื่อนร่วมชั้นนั่นเองนะครับเราก็ต้องมาเลือกให้มันตรงนะมันจะมีทั้งวิ่งเสียงเพลงแล้วก็พวก เอ่อชงชงยาอะไรประมาณนั้นนะก็ มันจะอยู่ในสายของตรงนี้นะแบบชงยาหรือว่าเป็นสายทดลองสายวิทย์นะครับตรงนี้เลือกไปเลยห้าตัวนะครับมันจะบูตในเรื่องของค่าที่เราเลือกก็คือหลบหลีกกับ เอ่อ เอช พี ใช่ไหมป่ะอย่าลืมกดข้ามฉากได้ด้วยนะครับกดข้ามไปด้วยจะได้ไว กดใช้ไปนะครับ skip ได้เลยนะครับทุกคนปึ๊บ นี่นะครับ อ่าเราก็จะได้มาเป็นอันนี้เราได้เป็นอะไรระดับ เอส อาร์ นะครับร่างออกศึก เอส ซี ขั้นตำนานนะครับก็จะมีเลือดเลือดแล้วก็หลบหลีกนะครับถ้าเราไม่พอใจสามารถกดลองอีกครั้งได้นะครับก็จะใช้ตั๋วลงทะเบียนเรียนอีกหนึ่งอัน ปึ๊บกดมาเลยเป็นไง โอ้อันนี้ เอช พี สามอันนะครับผมเออนะครับถามว่าดีไหมมันก็มันก็ดีอยู่นะครับ อืม สมมุติว่าเราเอาเนาะสมมุติว่าเราเอาเอาตัวนี้นะเราสามารถที่จะแบบ มาแทงได้นะเพราะว่าเราทำการเรียนอีกครั้งหนึ่งไงเราเราคิดว่าเอ้ยเราจะ เราจะแทนที่มันเลยไหมนะครับหรือว่าเราจะใส่เป็นช่องสองก็ได้นะอันนี้ผมใส่ช่องสองไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทำอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับผมจะเอาน้องเป็นหลบหลีกให้หมดเลยมาดูกันนะว่าจะได้ไหม มานะครับเลือกเจ้าตัวนี้นะ สายวิกเด็กสายวิทนะครับ ชงยากันหน่อย ไป เปิ๊บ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 นี่ครับผมโอ้ แอล อาร์ นะครับ ได้ แอล อาร์ มานะครับหลบหลีก เอส อี ขั้นเทพนะครับโอ้โห ดูค่าหลบหลีกของเขาดิสี่สิบ สามสิบแล้วก็มีเลือดแถมมาให้ด้วยนะครับอย่างนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะนะครับก็เราเลือกสำเร็จนะครับมันจะให้เราเลือกว่าเฮ้ย เราจะ แทนช่องไหนดีนะครับผมก็ผมแทงช่องแรกไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันแรงมันดีกว่าด้วยนะครับแล้วก็ค่า status เนี่ยมันสูงกว่าช่องสองด้วยนั่นเองนะครับอืมช่องสองมันจะสูงกว่าช่องหนึ่งแหละเออนะครับเลือกมาเลยปึ๊บนะครับผมแค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีเจ้าตัวของเหรียญตานะครับที่เอาไว้ในเอ่อไว้ช่วยในเรื่องของ buff ให้กับตัวละครเรานะเวลาเราเอาไปลงด่านต่างๆเนี่ยค่าพวกนี้มันก็จะช่วยให้เราแบบ ลองคิดดูนะครับเมื่อเวลาเราเอาไปเล่นด่านใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติว่าหลบหลีกมันติดขึ้นมาเนี่ยจากที่เราแบบเลือดน้อยๆเนี่ยมันทำให้เราแบบไม่ตายแล้วเราสามารถที่จะทำ damage หรือว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือเราได้ ulti แล้วนะครับแล้วศัตรูมันตีมาพอดีนะครับแล้วมันไม่โดนเราหลบเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ ulti ได้อีกหนึ่งครั้งก่อนตายก็เป็นไปได้หรือว่าเราอาจจะใช้ ulti แล้วเราอาจจะยืนอยู่ได้เพราะว่าเพื่อนในทีมเนี่ยอาจจะมีฮิวอะไรประมาณนี้นะครับอืม ถือว่าเป็น อ่าเขาเรียกไงถือว่าเป็น stat ที่ดีอีกหนึ่งหนึ่งอันนะครับผมอืม ประมาณนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจในเรื่องของระบบเหรียญตาแล้วเนาะนะครับก็ที่จริงมันใส่ได้สามอันถ้าจะไม่ผิด แต่ว่าเราต้องผ่านเงื่อนไขก่อนเนาะมาดูกันดีกว่า น่าจะต้องผ่านด่านสิบสองนะถึงจะเปิดอีกอันหนึ่งใช่ไหมมาดูกัน นี่ครับด่านสิบสองขีดหกนะถึงจะเปิดนะครับแต่ว่ามันอืมมันเปิดเนาะนี่ไหมสิบหกกับยี่สิบโอ้โห เปิดช่องสามนี่ยี่สิบเลยนะด่านยี่สิบเลยนะค่อนข้างไกลนะครับก็ระยะยาวนะถ้าเกิดใครเล่นระยะยาวก็น่าจะได้เปิดหมดแหละครับผม นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับระบบของเหรียญตานะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการตัดสินใจด้วยนะว่า แต่ละตัวละครแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะใช้ประเภทอะไรกันดีนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถ โดเนท ลิงก์ใต้ description ได้นะครับหรือว่าจะสมัคร Membership นะครับเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับมีป้ายนะครับหลังชื่อแล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ไว้ใช้นะครับผมก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ